เคยคิดไหมว่าไอเดียเล็กๆของนักเรียน อาจกลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนวิทยาลัยได้ และนี่คือโครงการไอเดียแจ่ม 1 ชมรม 1 นวัตกรรม พื้นที่สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่อยากโชว์ของ ใครมีไอเดีย มีสิ่งประดิษฐ์เตรียมปล่อยพลังให้สุดค่ะ ทุกชมรมวิชาชีพ ร่วมกันคิด ออกแบบ ทดลอง เพื่อสร้างนวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ของจริง อาชีวะทั้งในด้านเทคนิค
คนรุ่นใหม่
ศิลปะ การบริการ และการพัฒนาสถานศึกษา โดยทุกผลงานได้ผ่านการประกวดในงานสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับจังหวัด ณ วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี และพื้นที่นี้ไม่ใช่การแสดงผลงาน แต่เป็นพื้นที่ที่เรียนรู้จริง ให้นักเรียนได้คิดเป็น ทำเป็น นำเสนอเป็น และได้ฝึกทำงานแบบทีมอย่างมืออาชีพ